ยิ่งใหญ่อีกครั้งกับทัวร์อาหารทะเลปรุงเสร็จ เพื่อโชว์ศักยภาพด้านอาหารทะเล และส่งเสริมการท่องเที่ยว ระหว่างวันที่ สาม ถึง เจ็ด มีนาคมนี้ จังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกับชมรมร้านอาหารจังหวัดสมุทรสาคร โดยการสนับสนุนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสมุทรสงคราม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เทศบาลนครสมุทรสาคร และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมจัดงานเทศกาลอาหารทะเลสมุทรสาครครั้งที่ สิบ เพื่อเป็นเวทีกลางให้ผู้ชื่นชอบอาหารทะเลปรุงเสร็จที่หลากหลาย ได้เลือกซื้อ เลือกชิม ในราคาพิเศษกว่า แปดสิบ ร้าน
ครับ ครับในงานเทศกาลทะเลครั้งนี้เนี่ยนะครับครั้งที่สิบเนี่ยนะครับราคาสินค้าเนี่ยนะฮะผมจะยกตัวอย่างให้นะที่เรามีการ กำหนดราคานะครับคือเป็นเป็นเป็นข้อตกลงนะครับร้านที่มาขายในงานเนี่ยอาทิเช่นอย่างแมงดาเนี่ยนะครับปกติเนี่ยร้านอาหารทั่วๆไปเนี่ยนะฮะปรุงสำเร็จรูปแล้วแมงดาทะเลเผาเนี่ยนะครับมียำมะม่วงเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับที่ขายในร้านแต่ในงานเนี่ยนะครับเราขายที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับนะฮะ หรืออย่างเป็นเช่นปลากระพงนะครับปกติในร้านเนี่ยส่วนใหญ่จะขายอยู่ที่ราคาขีดละสามสิบเก้าบาทนะฮะแต่ในงานเนี่ยนะครับเเขาขายกันอยู่ที่ราคา ปลาเกินหนึ่งกิโลเนี่ยราคาไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าเป็นปลาในขนาดต่ำกว่าหนึ่งกิโลลงมานะฮะแต่ต้องไม่ต่ำกว่าเจ็ดขีดเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาไม่เกินสองร้อยบาทนะครับ
นับเป็นโอกาสดีของผู้ที่รอคอยที่จะได้มีโอกาสชิม ลิ้มลอง เมนูอาหารทะเลปรุงเสร็จ รสชาติอร่อย จากกุ๊กฝีมือระดับ ห้า ดาว กว่า แปดสิบ ร้าน งานเริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน ในบรรยากาศพลบค่ำ ยามเย็น อันดูดดื่ม อาทิตย์อัสดง คล้อยลงแม่น้ำท่าจีน อย่าลืมวันที่ สามถึงเจ็ด มีนาคมนี้ กับงานเทศกาลอาหารทะเลสมุทรสาครครั้งที่ สิบ ณ ริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครค่ะ กิตภาพกล้วยนิดถ่ายภาพ โชติกาจิ๋วอยู่ ทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาคร รายงานค่ะ